สวัสดีครับ เรื่องแรกที่ต้องพูดถึงเพราะเป็นเรื่องใหญ่จริงๆนะครับที่อเมริกาเมื่อคืนที่ผ่านมาก็คือชาลีเคิร์กนะครับนักเคลื่อนไหวอนุรักษ์นิยมหรือว่า conservative นะพูดง่ายๆคือตรงข้ามกับเดโมแครตนะครับคือแกดีเบตเก่งมากนะครับพูดเก่งมากแกออกพูดออกให้สัมภาษณ์ไปตามมหาวิทยาลัยต่างๆงานต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับเป็นไวรัลในโซเชียลมีเดียมานานแล้วนะครับแล้วก็เป็นผู้ก่อตั้ง Turning Point USA ด้วยครับเสียชีวิตหลังถูกยิงระหว่างงานกิจกรรมของมหาวิทยาลัยยูทาห์วัลเลย์เมื่อคืนนี้นะครับซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆจริงๆนะครับเพราะว่าชาลีเคิร์กเนี่ยผมก็ติดตามเขามาตลอดเพราะว่าเขาพูดเก่งนะชอบเถียงกับพวก liberal นะครับเป็นวิดีโอที่หาดูได้เยอะแยะมากมายอยู่ในโซเชียลมีเดียเนี่ยแหละคือแกก็เพิ่งอายุ 31 โดนยิงเสียชีวิตในงานท่ามกลางคนมากมายนะครับคือตามรูปนี้เลยเป็นงานที่จัดขึ้นในมหาวิทยาลัยซึ่งมันไม่สมควรที่จะเกิดขึ้นเลยนะครับอันเนี้ยเทียบได้กับตอนที่ทรัมป์เขาถูกยิงเรื่องการเมืองนั่นแหละมันกลายเป็นเรื่องที่ทำไมต้องมีการยิงกันซึ่งมันไม่สมควรจะเป็นแบบนั้นเลยนะครับมันเหมือนการปิดกั้นเสรีภาพในการแสดงออกทางความคิดของคนอเมริกันซึ่งเป็นพื้นฐานของอเมริกานะครับจนนักข่าวช่อง Fox News เนี่ยถึงขนาดออกมาบอกว่าต้องทำสงครามกับคนพวกนี้แล้วนะครับอันเนี้ยเอาแค่รู้ไว้เฉยๆนะครับว่ามันจริงๆเป็นเรื่องใหญ่มากๆนะครับคือ คนที่ไม่พอใจนักการเมืองหรือว่านักเคลื่อนไหวแล้วมายิงกันแบบนี้สังคมมันจะอยู่กันไม่ได้จริงๆนะครับต่อไปอเมริกาที่มี freedom of speech เนี่ยจะเป็นยังไงก็นึกไม่ออกจริงนะครับแล้วก็ล่าสุดคือทางตำรวจก็บอกว่าได้ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้แล้วนะครับซึ่งก็ต้องมาดูแรงจูงใจกันอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวร้ายนะสำหรับสังคมอเมริกันจริงๆนะครับทรัมป์เองก็ได้ออกมาประกาศแสดงความเสียใจกับชาลีเคิร์กและครอบครัวด้วยเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนตัวผมก็ตกใจมากอยู่นะเพราะว่าแกก็ยังอายุน้อยอยู่เลยแล้วก็เป็นคนที่ น่าจะมีคนไม่พอใจถึงขั้นมายิงแกในงานได้ไงก็ไม่รู้นะครับคือคนดูแน่นขนาดนี้ก็คือมันเป็นสิ่งที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นในสังคมไม่ว่าจะที่ไหนอะไรยังไงก็ตามนะครับ ก็ปรับอารมณ์กลับมาเรื่อง XRP กันนะครับก่อนอื่นก็มา
Und wir warten auf der Auftrag.
ดู
Das ist ganz klar. Wir warten auf den Ausbruch.
ช่องข่าวเยอรมันกาว เหรียญ XRP กันนิดนึงแล้วกันครับ
Auch der XRP kein Alleingang. Auch er muss kein Alleingang. Es gilt nach wie vor das, was wir haben.
อันนี้คือผู้ ประกาศแกบอกว่า
Wir warten, was auf
XRP ETF เนี่ยจะทำให้ราคา
Markt wird.
XRP สูงพุ่งสูงขึ้นปรี๊ดนะครับอะไรประมาณ
Das Ganze wird dann, wenn es gepusht wird, gepusht
นั้น
durch die Spot XRP ETFs und wenn der Push-Push
ก็จบข่าวแค่นี้นะครับ ก็หวังว่าจะ มี
ist das, was wir möglicherweise
ทำให้มีกำลังใจกันบ้างแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันมีความเป็นไปได้พอสมควรเหมือนกันที่
XRP wertige.
XRP ETF เนี่ยจะได้รับการอนุมัติเพราะว่าจากไอ้ Polymarket เนี่ยก็บอกว่าความเป็นไปได้ในการอนุมัติเนี่ยพุ่งสูงขึ้นถึง 94% เลยทีเดียวนะครับแต่ทุกอย่างก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะคงต้องมาลุ้นกันไปเรื่อยๆนะเพราะว่าก็ยังเหลืออีกตั้งเดือนหน่อยๆนะครับก็จะถึงเส้นตายของ SEC ที่เขาจะต้องอนุมัติหรือไม่อนุมัติเรื่องนี้หรือว่าอาจจะเลื่อนออกไปอีกก็เป็นไปได้นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่ว่าจริงหรือไม่ที่ทรัมป์เนี่ยจะต้องการทิ้งหนี้สาธารณะสหรัฐลงไปที่คริปโตเคอเรนซีนะครับซึ่งผมว่าหลายคนก็คงเห็นเหมือนกันเพราะว่าอย่าง stablecoin ที่บอกว่าจะ back ด้วย US government bond หรือว่าพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยมันก็คือหนี้ของสหรัฐนั่นแหละก็คงไม่เป็นการพูดเกินจริงไปแต่อย่างใดนะครับ คือเรื่องหนี้สหรัฐตอนนี้เป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสมากจริงๆ ผมอยากเล่าให้ฟังว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็อนาคตจะมีผลต่อราคาคริปโตราคา XRP อย่างไรบ้างนะครับ คือถ้าหนี้สหรัฐเนี่ยมีแต่แนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากนโยบายของทรัมป์ที่จะมีการใช้งบประมาณมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งจะสร้างหนี้อีกอย่างน้อยก็ 3 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐต่อจากนี้นะครับ ค่าเงินดอลลาร์จะเป็นอย่างไรในสถานการณ์ปัจจุบันที่ค่าเงินดอลลาร์เองก็อ่อนค่าลงเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสรุปให้ได้ฟังกัน ที่สำคัญคือคริปโตเนี่ยมันยังจะไปต่อได้อีกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าดูจาก cycle ของคริปโตแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นตาม cycle 1 ปีดี 3 ปีร่วงตามประวัติที่เราได้เห็นกันมาแล้วหรือเปล่า ที่น่ากลัวคือตอนเนี้ยมันจะครบ 1 ปีที่ดีแล้วนะครับ ในเดือนหน้านี้ก็จะครบ 1 ปีที่ดีแล้ว แล้วต่อจากนั้นเนี่ยอาจจะร่วงยาวๆไปอีก 3 ปี ดังนั้นเนี่ยถ้าเรารู้แล้วก็เข้าใจก็เราจะได้ทำตัวได้ถูกนะครับ จะได้จัดการกับการลงทุนของเราได้ถูกนะครับ ข่าวเมื่อวานนี้จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ใหญ่มากครับ จากก่อนหน้านี้ที่ผมได้ทำวิดีโอไปแล้วว่าตำแหน่งงานที่เพิ่มขึ้นในอเมริกาเนี่ย จำนวนตำแหน่งงานเนี่ยมันลดลงไปเยอะมากๆจากเดิมที่ว่าตำแหน่งงานจะกะกันว่าจะมากขึ้นถึง 70,000 กว่าตำแหน่งนะครับ แต่มันเพิ่มขึ้นจริงๆแค่ประมาณ 20,000 กว่าตำแหน่งก็แสดงว่ามันไม่มีงานนะครับ ธุรกิจไม่ได้รับคน ไม่มีตำแหน่งงานใหม่ๆเกิดขึ้นเทียบกับช่วง 2 ปีก่อนที่ตำแหน่งงานช่วง 2 ปีก่อนเนี่ยเพิ่มขึ้นทีหลักแสนนะครับต่อเดือนเนี่ย ตอนนี้ตำแหน่งงานมันลดลงไปกว่า 80% ไปแล้ว แต่เมื่อวานนี้ก็ยังมีข่าวที่ช็อกเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องตำแหน่งงานใหม่ที่ไม่เป็นตามคาด แต่ตำแหน่งงานอเมริกาเนี่ยหายไปเกือบ 1 ล้านตำแหน่งเลยนะครับ ข่าวคือตัวเลขการจ้างงานหรือว่าที่เราได้ยินบ่อยๆว่า US Payrolls เนี่ยซึ่งเปรียบเหมือนชีพจรของเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยล่าสุดทางสำนักงานสถิติแรงงานของอเมริกา ก็ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลเบื้องต้นที่น่าตกใจว่าตัวเลขการจ้างงานในช่วง 1 ปีที่ผ่านมาจนถึงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆแล้วมันน้อยกว่าที่ได้รายงานไปถึง 911,000 ตำแหน่งตัวเลข 9/11 กันอีกแล้ว คือเดิมตัวเลขการจ้างงานที่ประกาศออกมาเนี่ยดูดีดูสวยหรูนะครับตลอด 12 เดือนจนถึงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา คือมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นเกือบ 1.8 ล้านตำแหน่งนะครับหรือว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยมีคนได้งานใหม่ประมาณเดือนละเกือบ 150,000 คนนะครับอันนี้คือข้อมูลเก่าซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดูดีมาก แต่ข้อมูลใหม่เนี่ยถ้าดูแล้วก็คงต้องขยี้ตาเพราะว่าทางสำนักงานสถิติออกมาแก้ตัวเลขว่าที่จริงแล้วตัวเลขการจ้างงานเนี่ยอาจจะน้อยกว่าที่เคยรายงานไปถึง 911,000 ตำแหน่งกันเลยทีเดียวนะครับก็อันนี้มันกระทบอะไรก็คือตัวเลขที่มันผิดๆเนี่ยมันกระทบต่อการวางแผนของเฟดเนี่ยแหละเกี่ยวกับการเงินสหรัฐมาตลอดปีกว่าๆที่ผ่านมานะครับคือแทนที่เฟดจะเห็นตัวเลขการจ้างงานที่แท้จริงเนี่ยว่ามันห่วยมากนะครับควรจะลดดอกเบี้ยได้แล้วตั้งแต่ก่อนที่ทรัมป์เขาจะเข้ามารับตำแหน่งซะอีกในช่วงของยุคของไบเดนเนี่ยแต่ตอนนี้ต้องกลายเป็นต้องยืดยาวมาเรื่อยๆแต่เนี่ยจะต้องมาคงดอกเบี้ย สูงๆยาวๆมาเรื่อยๆนะครับ เรื่องมาแดงในสมัยทรัมป์ซึ่งก็ดูเหมือนว่า ไม่อยากจะให้ตัวเลขมันออกมาไม่ดีในสมัยไบเดนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ การตัดสินใจลดดอกเบี้ยของเฟดที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้านี้แล้วก็ยิ่งมีแรงกดดันให้น่าจะลดดอกเบี้ยมากกว่า 0.25% ก็เป็นไปได้นะ ก็เดากันนั่นแหละ 0.5% กันไปแล้วนะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นการที่ลดดอกเบี้ยช้าเกินไปเสียแล้วหรือเปล่านะครับ ในการที่จะป้องกันการเกิด recession เพราะมันลดดอกเบี้ยช้าไปเป็นปีนะครับ ตอนนี้เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจก็เหมือนได้ดับไปแล้วนะครับ การที่จะเริ่มต้นขึ้นใหม่เนี่ยมันจะยากมาก เพราะว่ามันมีแรงเฉื่อยที่ต้องเอาชนะให้ได้มหาศาลนะครับ รวมถึงนโยบายกำแพงภาษีของทรัมป์เองก็ยิ่งเป็นการซ้ำเติมเศรษฐกิจสหรัฐยิ่งขึ้นไปอีก ก่อนหน้านี้เนี่ยทางเจโรม พาเวลประธานเฟดเองก็ออกมายอมรับว่ามันมีความเสี่ยงในตลาดแรงงานที่กำลังเพิ่มสูงขึ้น ดังนั้นตอนนี้นักลงทุนแล้วก็ตลาดการเงินทั่วโลกก็คาดการณ์กันว่าในการประชุมของเฟด ที่จะมีขึ้นในวันที่ 17 สัปดาห์หน้านี้แล้วเนี่ยเราก็จะได้เห็นการประกาศลดอัตราดอกเบี้ยอย่างแน่นอนนะครับ รวมถึงเมื่อคืนนี้ที่มีการประกาศค่า PPI ที่ต่ำลงไปกว่าที่คาดการไว้เยอะนะครับ ก็เลยคาดการณ์กันนะครับว่าจะมีการลดดอกเบี้ยที่อาจจะสูงถึง 0.5% หรือมากกว่านั้นก็เป็นไปได้นะครับ เรื่องที่สำคัญก็คือหุ้นและคริปโตเนี่ยน่าจะขึ้นหรือเปล่านะครับ น่าจะพุ่งขึ้นหรือเปล่า คือแยกเป็นเรื่องหุ้นก่อนนะครับ คือเรื่องหุ้นเนี่ยคงต้องดูเศรษฐกิจเป็นหลักเลยนะครับ ถ้าเศรษฐกิจเข้าสู่ recession จริงตามอัตราการจ้างงานเนี่ย หุ้นจริงๆก็ไม่ควรจะขึ้นนะครับ ดังนั้นต้องมาดูกันว่าเฟดเนี่ยจะลดดอกเบี้ยได้เยอะมากขนาดไหนเพื่อกระตุ้นตรงนี้นะครับ ส่วนคริปโตเนี่ยมีคนเปรียบเหมือนทองคำเพราะว่ามันมีอยู่จำกัด แล้วก็รัฐบาลอเมริกันก็คุมไม่ได้นะครับ ก็คงจะต้องมาดูกันว่าเงินที่อาจจะไหลออกจากตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดทุนเนี่ยจะมาไหลเข้าตลาดคริปโตหรือเปล่านะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยการลดดอกเบี้ยก็น่าจะทำให้ตลาดคริปโตพุ่งได้ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่าถ้าประกาศตัวเลขออกมาแล้วลดได้ 0.5% หรือมากกว่าเนี่ยราคาคริปโตรวมถึงราคา XRP ก็น่าจะพุ่งขึ้นไปได้นะครับ อาจจะ พุ่งขึ้นได้นานเท่าไหร่คงต้องมาดูกัน สภาพเศรษฐกิจแล้วบรรยากาศการลงทุนมันไม่ค่อยให้นะครับ พูดตามความคิดผมคือตอนนี้เอาเงินไปลงไว้ในทองคำส่วนใหญ่น่าจะดีกว่า แต่ผมก็ไม่อยากจะขัดลาภใครนะ เพราะอาจจะผมเองก็อาจจะเดาผิดก็ได้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครเห็นว่ายังไงก็คอมเมนต์คุยกันได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดู ถ้ามีเวลานะครับไปฟังไลฟ์เมื่อคืนนี้กลับไปฟังไลฟ์เมื่อคืนนี้ดูก็จะมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็ใครมีเวลาก็อยากให้กลับไปฟังดู เอาว่าพูดถึงการลดดอกเบี้ยแล้วผมขอพูดเรื่องนี้เพิ่มเติมอีกหน่อยนะครับ คืออาจจะทำให้ใครมองเห็นภาพที่ใหญ่ขึ้นกว่านี้ได้ คือถ้าเฟดเขาประกาศลดดอกเบี้ยนโยบายลงมากถึง 0.5% เนี่ย ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากนะครับ ก็จะทำให้เกิดปัญหาคือเงินดอลลาร์ก็น่าจะยิ่งอ่อนลงนะครับ อันนี้ก็เกิดว่าใครจำได้คือตอนที่ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยก็จะทำให้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยแข็งขึ้นด้วย การลดดอกเบี้ยก็จะส่งผลให้ดอลลาร์เนี่ยยิ่งสูญเสียมูลค่าขึ้นไปอีกนะครับ ความอยากถือดอลลาร์ก็จะยิ่งลดลง ไม่มีใครอยากจะซื้อถือดอลลาร์เก็บไว้เหมือนตอนนี้นะครับ ถือไว้ก็จะยิ่งร่วงลงเรื่อยๆ เวลาเปลี่ยนเป็นเงินบาทก็จะได้เงินบาทน้อยลงเรื่อยๆ ตอนนี้เงินดอลลาร์อ่อนเงินบาทก็แข็งไปแล้วถึง 31.6 บาทต่อดอลลาร์นะครับ จากปีที่แล้วที่ยัง 35-36 บาทต่อดอลลาร์อยู่เลย คือถ้าซื้อเหรียญคริปโตแล้วก็ถือไว้เฉยๆนะครับ ราคาที่มันเป็นดอลลาร์เท่าเดิม แต่แลกเป็นเงินบาทได้น้อยลงหรือว่าขาดทุนเนี่ย ถ้า 1 ปีที่ผ่านมาก็ ถ้าเทียบเป็นเงินบาทที่หายไปก็ถึง 14% กันเลยนะครับ แค่ถือไว้เฉยๆราคาเท่าเดิมเนี่ย แต่ว่าได้เงินบาทออกมาเนี่ย น้อยลงไป 14% ช่วงนี้ก็เหมาะกับการซื้อซะมากกว่าการขายนะครับ เพราะว่าเงินบาทมันแข็ง เวลาดอลลาร์อ่อนแบบนี้จะมีผลต่อพันธบัตรอเมริกาเหมือนกัน ซึ่งพันธบัตรอเมริกาหรือว่าบอนด์เนี่ยก็เหมือนการที่รัฐบาลอเมริกาต้องการที่จะขอยืมเงินจากประชาชนแล้วก็ประเทศต่างๆนะครับ ซึ่งก็เป็นการก่อหนี้ของรัฐบาลอเมริกันเนี่ยแหละ ใครหรือว่าประเทศไหนที่ต้องการเป็นเจ้าหนี้อเมริกาก็ซื้อบอนด์เก็บได้นะครับ ซื้อพันธบัตรอเมริกาเก็บได้ ก็จะได้ดอกเบี้ยตามที่ต้องการนะครับ ตามตลาด ตามราคาตลาดเนี่ย ถ้าพันธบัตรมีความต้องการมากก็จะให้ดอกเบี้ยจูงใจน้อยๆได้นะครับ เพราะมันมีแต่คนอยากได้อยากแย่งซื้อ แต่ถ้าพันธบัตรหรือว่าหนี้สหรัฐเนี่ยไม่มีใครอยากได้ให้ดอกเบี้ยที่สูงขึ้นเรื่อยๆ เพื่อที่จะเชิญชวนให้เป็นเจ้าหนี้นะครับ ให้ถือหนี้สหรัฐไว้ หนี้ก็จะมีหนี้ระยะสั้นระยะกลางระยะยาวแบบ 10 ปีบ้าง 30 ปีบ้าง หรือสั้นๆเลยก็มีนะครับ ถ้าไม่มีใครซื้อพันธบัตรอเมริกาก็กระทรวงการคลังก็ซื้อเก็บไว้เองได้นะครับ อันนี้ก็เรียกว่าการพิมพ์เงินออกมานั่นแหละ อย่างล่าสุดก็เพิ่งจะมี bought back ไปนะครับ ทาง US Treasury เนี่ย bought back หนี้ตัวเองไป 2,000 ล้านดอลลาร์ไปก็เหมือนการพิมพ์เงินเข้ามาในระบบเนี่ย ซึ่งถ้าพิมพ์เข้ามาเยอะๆก็ดีต่อตลาดคริปโตตลาดหุ้นอยู่แล้วนะครับ แต่มันจะส่งผลเสียต่อเงินดอลลาร์นี่แหละให้มันเสื่อมค่าลงไปเรื่อยๆ กลับมาเรื่องอัตราดอกเบี้ยพันธบัตรสหรัฐหรือว่า bond yield สำคัญยังไงนะครับ ก็คือ bond yield เนี่ยผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐเนี่ยก็เป็นตัวกำหนดอัตราดอกเบี้ยสำหรับค่าใช้จ่ายต่างๆ เช่นสินเชื่อที่อยู่อาศัยเงินกู้หรือแม้แต่มูลค่าของสกุลเงินดอลลาร์นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือตลาดพันธบัตรกำลังบอกว่าเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงภาวะถดถอยแล้ว นักลงทุนเริ่มไม่เชื่อว่าเงินเฟ้อหรือว่าหนี้สินเนี่ยของอเมริกาจะสามารถถูกควบคุมได้นะครับ ไม่ว่าเฟดจะทำอะไรตอนนี้เพราะว่า bond yield เนี่ยได้พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่ดอกเบี้ยพันธบัตรอเมริกาเท่านั้น แต่ว่ามันเกิดกับทุกประเทศในกลุ่ม G7 ทั่วโลกเลยนะครับ เช่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นประเทศอังกฤษเนี่ยอัตราผลตอบแทนพันธบัตร 30 ปีที่หรือที่เรียกว่า yield เนี่ยก็พุ่งขึ้นสูงสุดในระดับ นับตั้งแต่ปี 1998 กันเลยทีเดียวนะครับ ในประเทศญี่ปุ่นเองก็อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ 30 ปีพุ่งไปแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในประเทศเยอรมนีแล้วก็ฝรั่งเศสเนี่ยพันธบัตรระยะยาวก็อยู่ในระดับสูงสุดในรอบหลายปีเช่นกันนะครับ คือดูแค่นี้ก่อนเนี่ยว่า ตอนนี้มันไม่มีใครอยากจะถือหนี้ของประเทศพวกนี้อีกแล้วนะครับ ก็เลยจะต้องขึ้นดอกเบี้ยเพื่อที่จะจูงใจให้คนมาเป็นเจ้าหนี้นะครับ ซึ่งเปรียบเทียบเป็นคนเนี่ยก็แสดงว่า มันก็เหมือนกับคนที่คนคนนั้นไม่ค่อยมีเครดิตแล้วนะเครดิตไม่ค่อยจะดีแล้วเพราะว่าคนที่จะให้ยืมเงินเนี่ยคงจะต้องมองว่าคนที่มาขอกู้เงินเนี่ยคนที่ออกพันธบัตรออกบอนด์เนี่ย ดูเหมือนว่าการงานไม่ค่อยจะดีแล้วรายรับไม่ค่อยจะดีแล้วหนี้สินล้นพ้นตัวนะครับซึ่งมันก็กำลังเกิดขึ้นกับประเทศอเมริกาอยู่เหมือนกันอย่างที่เห็นนะครับ และถึงแม้ว่าธนาคารสหรัฐหรือว่าเฟดเนี่ยจะบอกว่าเฟดกำลังเตรียมที่จะลดดอกเบี้ย แต่ก็เกิดผลในทางตรงกันข้ามนะครับคืออัตราดอกเบี้ยพันธบัตรระยะยาวเนี่ยพุ่งสวนทางนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเมื่อเศรษฐกิจมันแย่ลง ธนาคารกลางก็จะลดดอกเบี้ยลงนะครับเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็พันธบัตรเองก็จะส่งผลให้ทางดอกเบี้ยมันลดลงไปตามด้วย นั่นคือวิธีที่นโยบายการเงินควรจะเป็นแต่ตอนนี้มันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเฟดเขาสูญเสียความสามารถในการควบคุมอัตราดอกเบี้ยตรงนี้ไปเนี่ยคราวนี้เศรษฐกิจอเมริกาคงได้ถดถอยไปอย่างที่ใครก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับคือแก้ไขไม่ได้แล้วขนาดเฟดยังทำอะไรไม่ได้นะครับก็อาจจะลากยาวเป็นหลายๆปีอาจจะถดถอยเป็นหลายปีอาจจะถดถอย10ปีเพราะว่ามันมีตัวอย่างให้เห็นที่ญี่ปุ่นไปแล้วตอนนี้เลยต้องมาดูนะครับมาตามกันดูว่าผลของการลดดอกเบี้ยที่จะทำให้แนวโน้มดอกเบี้ยพันธบัตรอเมริกาเนี่ยลดลงได้หรือเปล่ารวมถึงเรื่องที่จะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมันสามารถที่จะโงหัวขึ้นได้หรือเปล่านะครับตลาดอสังหาที่ย่ำแย่ลงเนี่ยจะดีขึ้นได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าดอกเบี้ยกู้บ้านที่ลดลงเนี่ยน่าจะทำให้มีคนเข้ามาซื้อบ้านเพิ่มขึ้นได้นะครับแต่ถ้าเศรษฐกิจเนี่ยมันแย่มากจริงๆเนี่ยก็จะเกิดสิ่งที่ตรงกันข้ามกันก็คือแทนที่จะคนจะมีแรงซื้อบ้านก็จะเทขายบ้านแข่งกันนะครับราคาบ้านก็จะร่วงลงอีกนะครับตอนนี้ก็ มันกำลังร่วงลงอยู่นะครับราคาบ้านที่อเมริกาแล้วก็จะยิ่งร้ายแรงขึ้นเรื่อยๆจนหลายคนกลัวว่าจะเกิดฟองสบู่อสังหาอเมริกาแตกอยู่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยคงต้องมาตามกันดูว่ารัฐบาลอเมริกาตอนนี้จะมีมาตรการอะไรเข้ามาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจกันอีกรอบหรือเปล่าถ้ามีการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกรอบก็น่าจะทำให้ตลาดคริปโตพุ่งได้อีกรอบนะครับเงินก็จะไหลเข้าระบบเศรษฐกิจแต่ก็อย่างที่บอกว่าหนี้สหรัฐมันเยอะมากอยู่แล้วการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบนี้ก็จะทำให้หนี้สหรัฐยิ่งเพิ่มขึ้นมากขึ้นนะครับเงินดอลลาร์ก็ยิ่งอ่อนลงคนต้องการถือเงินดอลลาร์ก็ยิ่งลดลงนะครับก็จะเห็นได้ว่าการแก้ไขเศรษฐกิจอเมริกาตอนนี้มันยากมากจริงๆแต่แนวโน้มสำหรับคริปโตก็น่าจะดีก็เป็นไปได้นะเพราะว่าเงินก็จะไหลกลับไปที่ที่มันมีผลตอบแทนมากกว่าอย่างทองคำ หรือว่าคริปโตเนี่ยแหละ อันนี้คือวงเล็บว่าถ้าคริปโตมันดูเหมือนทองคำได้จริงๆนะครับเป็นที่พักเงินเป็นที่ที่แบบเก็งว่าในช่วงเศรษฐกิจไม่ดีแล้วเนี่ยเอาเก็บไว้ที่ทองคำที่คริปโตจะดีกว่าอย่างนั้นหรือเปล่า เรื่องสุดท้ายก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่าเลื่อนแน่ๆซึ่งก็คือเลื่อนจริงๆ SEC ประกาศเลื่อนการพิจารณากองทุน Doge แล้วก็ HBAR ETF ออกไปเป็นเดือนพฤศจิกายนนะครับ ผมบอกแล้วว่าจะมาแซงหน้าการพิจารณา XRP ETF เนี่ยไม่ได้ ข่าวคือกลต.สหรัฐหรือว่า SEC เนี่ยได้สั่งเลื่อนการพิจารณาอนุมัติกองทุน Bitwise Dogecoin ETF แล้วก็ Grayscale H Dollar ETF ออกไปจนถึงวันที่ 12 พฤศจิกายนนะครับทำให้ความหวังของนักลงทุนที่จะได้เห็นกองทุนเหล่านี้ถูกอนุมัติในเร็วๆนี้ต้องเลื่อนออกไปอีกครั้งก็ตามคาดนะครับ ถึงแม้ว่าจะถูกเลื่อนแต่ว่า Grayscale ก็คงเดินหน้าต่อไปโดยพวกเขามีแผนที่จะแปลงกองทุน Trust ของ Litecoin นะครับ LTC หรือว่า Bitcoin Cash BCH เนี่ยให้เป็นกองทุน ETF เพื่อเพิ่มสภาพคล่องและก็ทำให้ราคาของกองทุนใกล้เคียงกับราคาตลาดมากยิ่งขึ้น ซึ่งเดิมทีกองทุนเหล่านี้มีราคาพรีเมียมสูงเมื่อซื้อขายในตลาด OTC สรุปคือเราก็มาลุ้น XRP ETF กันเดือนหน้านี้นะครับ ซึ่งถ้าทาง SEC เนี่ยจะประกาศก็ประกาศก่อนกลางเดือนหน้านี่แหละ อีกไม่นานแล้วนะครับ ก็จะได้รู้ว่าจะถูกเลื่อนออกไปอีกหรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าถามผมเนี่ย ผมยังเทไปในด้านที่ไม่เลื่อนนะครับ ยังมีหวังอยู่นะครับ ก็อันนี้เดาเอา ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่มาฟังจนจบ วันนี้ก็ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับ ใครมีคอมเมนต์ก็คอมเมนต์คุยทักทายกันได้นะครับ แสดงความคิดเห็นกันได้เต็มที่ ถ้ามีเวลาก็อยากให้กลับไปดูเนี่ยครับที่ผมไลฟ์ไว้เมื่อคืนนี้นะครับ ก็จะอยู่ท้ายตรงด้านขวามือตรงเนี้ยนะครับ ก็กดดูได้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากที่ติดตามช่องมาโดยตลอด ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ